สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ AIS เขาเอา AIS Super WiFi เขาว่ากันว่าเป็น Wi-Fi ที่มีความเร็วมากมาให้บริการลูกค้า AIS ที่ร้าน starbucks ทุกสาขาแล้วค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามเกดเข้ามาข้างในเลยค่ะ นอกจากเกดจะได้ดื่มกาแฟชั้นนำระดับโลกแล้วนะคะ ลูกเกดก็ยังได้สนุกกับการเล่นอินเทอร์เน็ตบนความเร็วของ AIS Super WiFi speed เร็วแรงกว่าทุก Wi-Fi ค่ะ แค่ใส่ username แล้วก็ password ก็สนุกได้ทันทีเลยนะคะ AIS Super WiFi มีให้บริการที่ร้าน starbucks แล้ว ถามคุณบี้ดีกว่าว่าคุณบี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ได้ใช้อ่า Wi-Fi ของที่นี่มันเร็วมากมันทันใจมากๆฮะเวลาผมดูหนังอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อือฮึ
ผม แทบไม่ไม่เคยสะดุดนะฮะไม่ต้องรอเลยครับ
ค่ะ
และพอมีบริการ AIS Super WiFi เนี่ยผมเล่นโซเชียลเล่นโหลดหนังได้เร็วมากๆเลยนะครับ แค่อึดใจเดียวเนี่ยก็โหลดเสร็จแล้วสุดยอดจริงๆครับ